สวัสดีค่ะทุกคน เอาลืมลืมลืมให้ดู สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ นานหลายเดือนแล้วเนาะที่เราไม่ได้เจอกัน วันนี้วารุณีก็มาพบปะทุกคน มากินข้าว กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน วารุณีมีหมูย่างจิ้มแจ่ววันนี้ มีแจ่วพริก แล้วก็แจ่วปลาร้า แล้วก็แตงสดๆ วารุณีเพิ่งมาจากข้างนอกเนาะ ก็เลย หิวค่ะ ก็เลยมากิน พาทุกคนมากินข้าวด้วยกัน อืม แตง อันนี้คือ แจ่ว อื้อหือ เผ็ด อันนี้คือหมู หมูย่าง กระติบข้าวเล็กๆแต่แน่นครับ อ่าใครที่ยังไม่ รับประทานอาหารมารับประทานอาหารกับวารุณี ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ หมูจิ้มแจ่ว อื้อหือ อื้อหือ ตำด้วยข้าวเหนียว แตงกวา ลูกเล็กๆ อืม แม่กินนานนะหมูปิ้งเนาะ จิ้มแจ่ว คำใหญ่ๆค่ะทุกคน หมูจิ้มแจ่วอร่อยอร่อยอืมเอาชิ้นนี้ชิ้นนี้ทุกคน อื้อหือ เผ็ด กินข้าวทุกวันนี้กินข้าววันละมื้อ ไม่มีเวลาทุกคน ยังไม่สู่เข้าสู่ภาวะปกติอ่ะ ติดมันด้วย ใส่กับน้ำจิ้มพริก อร่อยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ อืม น้ำจิ้มแจ่ว อืม มาค่ะทุกคน กินด้วยกันค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน โชคดีมีสุขร่ำรวยเงินทองกันนะคะ สวัสดีค่ะ